สวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้พระเอกของเฮาแบตเตอรี่เบิด
เจ็บที่
ย่างหลายปวดแอวว่าซั่น
อันนี้มีบริการนวดแผนไทย
ย่อมาเหยียบคอเนี่ย มาเหยียบคอให้แล้วเนี่ย
ระวังเข่าพังนะพี่เพราะว่า มันยุบเข่าก็จะพัง
หมอแค้นก็อยู่นี่หมอนวดก็อยู่นี่พี่น้อง
ไปเกี่ยวคอ
เอาตีนน่ะขีบข้อมันหมด
แต่ก็กระถือตีนถือก็ตีนข่อย ตีนเมียกระถือตีนหมอแค้นกระถือ
เอาไม่เมียละ
เมียอยู่สายเดี๋ยวนี้
เอาเมื่อน่ะบ่แม่นเมียเด็กนวดติ
เด็กนวด
อย่าเด้อได้ที่เด้ออย่าเด้อ
ไปสามคน อันไปสองคนนี่อาบอบนวดไอ้เชิดมีแต่อาบกับนวดอบบ่ค่อยอบ ส่วนมากเสียข่อยเป็นผู้อบ
ตอนนี้โจ้ถ่ายคลิปไปแล้วนะครับเป็นหลักฐานไปแล้วนะครับคอขาดนะบัด
ไปหอดเพื่อนแล้วเมียปาด
เมียอยู่ไสอีก
เมียอยู่ไสอีกข่อยบ่มีเมียเอา แก้ข่าวตู้ข่อยเด้อ
เอาเมียก็หมอเก่งเลยนะ
ข่อยบ่มีเมียเพราะว่าข่อยเล่นกันเอง
บ่มีเมียครับเมียถูกเมียบ่มีเมียถูก
เมียหมอเก่ง
นะคะวรชัยบอกแล้วนะคะว่าเมียไม่มีเมียเขาทุกข์นะคะ
เมียหมอแคนแฟนหมอลำ
อัน เมียมีถ้าแม่นมีก็บ่ได้นอนนำแม่นได้นอนได้นอนนำข่อย
โอ้พี่น้องหมอแค้นก็อยู่นี่หมอนวดก็นี่ครับผู้ใดอยากใช้บริการครับติดต่อมาได้เลยครับ
เอาไหมล่ะนี่
รับนวดนอกพื้นที่
พื้นคอ พื้นคอพอดี
ทางสันบอกไอ้โจ้
เบิ่งระบายดี
นวดอาทิตย์ก่อนย้ายนั่นบ่ทันออกจากโรงพยาบาลอยู่ดอก
โอ้ยว่าจะสั่นหมดนี่
ปวดอาทิตย์นี้ว่ามันสิย่างขาเดี่ยงไปเลยบ่
จังหวะจังหวะหรือว่าได้เกียงไปหาแล้วเกียงแป๊บเกียงแป๊บ
โอ้มีแห้งดิพี่น้องเอ้ย
มีแห้งบ่มีแห้งคือนอนน้ำเมียบ่ไอ้
เอาอีกแล้วเมียอยู่ไสอีกบัดนี้
อย่าเด้ออย่าเด้อไอ้ที่ไว้เด้อ ต้องให้ทิ้งง่ายใจเด้อ
เขาก็บ่มดอกโอ้
มีแห้งบ่โอ้ยมีแห้งก่อนวะ หมอเป็นหนัก
เออเนี่ย มันล่ามขึ้นมาหาข้อผมเลย โอ้
พระเอกหมอลำแบดเบิร์ดครับชาร์จแบตให้พระเอก
หมอลำแบตเมิร์ดนะครับผม กำลังชาร์จแบตนะครับ โกโก้โกโก้มีที่เลยจ้า แบตเมิดครับผมตอนเฮ้ยไม่ ชาร์จแบตนะครับเพิ่มพลัง
หลังจากนวดแล้วเขาก็สิเฮ็ดกิจกรรมนะครับฝึกพี่น้องนะครับร้องเพลงนะครับ วิธีการออกเสียงใส่เสียงนะครับ ผมตอนนี้ก็ขออนุญาตชาร์จแบตจักหน่อยนะครับ พี่น้องโอ้ยปวดล้าปวดเมื่อยแห้งนะครับ ถืกตีนหมอแคนแล้วจักสิไข้กว่าเก่าหรือสิหนักกว่าเก่าก็บ่ฮู้ <laughs> แต่แกนวดดีจริงๆนะครับ หมอแคนนะครับ ผม หมอนวดก็อยู่นี่หมอแคนก็อยู่นี่ครับ
เมียก็เมียหมอแคน
เจ้าอย่าหาเว้าเด้ไอ้โจ้
คอยที่งานเขา
ข่อยเสียหายดิ
น้ามาเก็บภาพ ตอนนี้น้าอยู่ไหนครับ น้าตายมาตอนนี้
พี่น้องเพิ่นเริ่มมาแล้วบ่
มาเหรอ
แต่เฮาแป๊บบัดนี้แค่โอ้ยมีแฮงเด้อบัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้า